พาเด็กๆมาบ้านแกรันนี่นะคะ
Kör försiktig.
มาบ้านเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเขาอยู่มานานแล้วจะใช้ของเขาเยอะมาก พี่ตา ทำไงคะ
พี่แต่บ้านเขาอุ่นว่ะเอ๊ะ ไปดูไปเดินตรงนั้นน่ะยังอุ่นอ่ะ
ตรงไหน
ข้างบนน่ะที่มีรูฟวาร์ม
เอ้าก็ใช้ลูฟบัมให้มันก็อุ่นสิมันก็ขึ้นมา
เออยังอุ่นเลยขึ้นแบบโหอุ่นวับเลย
โอ้โห ตัวอะไรอ่ะ สวัมบะสวัม ไหนพาวินทำอะไรพาวินเป็นแลก็ได้เหรอพาวินเป็นแลก็ได้จะ
ใช่
undersöka ไหนค่ะฟันที่
ทำไอ้ตรงนั้นกว้างเลย
อุ้ย ดื้อดื้อดื้อ
เอ้ย ข้างหลังนะ
และก็เล่นให้
เอด้าเอาอะไรคะ
ดู
เอด้าเอาอะไรคะเอด้าเอาอะไรแล้วไหนเนี่ยคัดเต้นลูกอยู่ไหนคิสซี่คัทอยู่ไหนคิสซี่คัทอะ คิสซี่คัทไปไหน
ดูนี่
อืม
ดูนี่
อ๋ออยู่นี่ค่ะโอ้สวยสวยมาได้ของเล่นอีกแล้วเขาเตรียมไว้ให้พร้อมเลย เขามีหลานรุ่นเดียวกับภาวิน ของเล่นเขาก็เยอะอยู่
เออตรงนั้นนะ ถ้าทำบัสตูได้ก็ดี
ไม่ทำหรอกค่ะ เปลืองไฟ
ใช้เวียดเนี่ย
ใครจะมาเผาอยู่ในบ้านบ้าเปล่า ไม่ใช่บ้านแบบนั้นซะหน่อย อยากทำไปทำที่นู่นน่ะเหมือนที่เขาบอกอะไปที่ออกกำลังกาย
ยิม
คิดสิค่ะ Hey hey what heter du? Hey hey what heter du? Heter du เอดาลิน อันนี้ล่ะ อุ้ย
คโลโกดีกัดเลยอ่ะ
ล่าม ว้าย โรโคดีกัดพาวินเหรอ โอ้เน่ วันนี้พาวินจะมากินวอฟเฟล เดินมาห่างกันแค่กี่หลังเอง หนึ่ง
สองหลัง
สองหลัง
คโลโกดี
อย่างกับฝ่าพายุ
เอดาอันนี้แล้วก็ฟันหัก
ฟันหักเลยเหรอคะ เพราะว่านี่ไง มีทานโทรไง มีทานโทร
Jag hörde att du tycker om Bamse.
ทาน
Gör du det?
อุ้ย
อ่าบัมเซ่
Titta พาวิน
Tycker du om Bamse?
ฮัลล่า
โทมัส โอ้ฮอกาตอนบัมเซ่
Tickade Bamse.
ไงทัก กันทักคอล่า
Men de är lite
พักก่อน
คอล่า
trasiga.
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
ทัก
De är trasiga, men omslagen, men det är ju alla berättelserna finns här i
Titta.
โอ
alla fall.
อืม
้
Så varsågod.
โอ้
พั
ทัก
Får du lite Bamse?
กก่อนทักพาวินทักพาวินทักก่อน
ทักอะ tack så mycket.
ทักโทมัสก่อน
Tack.
Tack
ทัก
så mycket.
ทักสุมิเกะ
Jag gillar
Bamse.
Bamse. Det är Bamse.
Lille skutt lille skutt.
Lille skutt.
Lille skutt.
Ja, det där är lille skutt. Lille skutt.
Bamse lille
Lille skutt.
Katten Jonsson.
จะไปทำหน้างั้นนะ Lille skutt ใช่ไหมคะ ไปดู kolla Bamse ไป kolla Bamse อ่ะ Kolla Bamse อ่ะขอดูหน่อย โอเค ให้น้องดูก่อน
Läser de det?